ห้องเก็บของใช้ utility room utility room บันไดปีน ladder ladder ไม้กวาด broom broom ที่ตักผง dustpan dustpan ไม้ถูพื้น มอกมอกไฟฉายแฟลชไลท์แฟลชไลท์แปรงบรัชบรัชเครื่องดูดฝุ่นแวคุมคลีนเนอร์แวคุมคลีนเนอร์ถุงขยะทัสแบ็ก Cashback, <Task> กล่อง box, box, English everyday ภาษาอังกฤษฝึกทุกวันเก่งแน่นอนครับ